มื้อนี้มาสาปลาจ้า อยู่นาเฮาจ้ะ บรรยากาศดี ว้าว ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นนาปังของพี่น้องกันเด้อจ้ะ หลังจากเฮาเฮ็ดนาปีเสร็จประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา เฮาก็มาเฮ็ดนาปังต่อ นี่จ้า มื้อนี้เฮาสิมาสูบปลาอยู่นี่เด้อ น้ำเต็มสา เอาล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สูบแล้วมันสิได้ปลาบ่ โอ้
อันนี้ก็สิเป็นทีมงานจับปลาของเฮามื้อนี้จ้า ระหว่างรอน้ำลงกะมาพักเอาแฮงกันจักหน่อย
จีตอนี่แหม
ดังไฟ ดังไฟ
ยายกินแล้วมักเล่นอยู่ดิ
ดังไฟนี่ เอามีเสบียงแล้ว โอ้
ผู้เฒ่านี่มาอันนี้ไล่หนึ่งเนี่ย ตุ้มหัวตรงตู้มาไต่เอาให้เฮา
บรรยากาศ
แสดงนั่นถามให้เขาถามแล้วเขาตอบ แต่ว่าถอเก่งๆ หมอ
ปั้นกอไผ่เอาไปเฮ็ดหีบปิ้งปลา มีอยู่บ่แหนง เอามาโยนมา แหนงหน่อไม้ เอาไปหลายๆ เอาไปเผื่อนำแหน่ จักนะ ลำอะนะ เกเดอยู่นะ เออ นั่นล่ะ เออ กอตา อยู่ข้าวเพิ่นใหญ่ เพิ่นบ่ทันได้ขายเนาะ เอาไว้บ่ เอาไว้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน คุณนายทองคำ
มาหาลืมสู่เกาหลังป่ากิน คือป่านำหมู่บ้านเมืองเพิ่นนั่นแหล้ว
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังฮู้บ่
ผักหยังบ่รู้
ผักหยังบ่รู้ ใส่โซ่ด้วย
นี่
เอาอย่าดิ้นหลาย โอ้ย
หวานๆ เนี่ยผักอันเนี้ย
ไป
ป่า
ซ่อนปลาแม่ป้าพุ่นน่ะ โอ้ย งาม เอ้ย สวยอยู่ แม่บายเบิ่งดู
เอาไปกิน
กองไฟก็พร้อมแล้ว
เอาบ่รู้ว่ามันอยู่สะดุ้งน้อยตึกในห้วยนี่สิเด้ คือบ่เอิ้นแล้วมากินข้าวสวยนำแน่ยายเก๋บัดนะ
ซุมเฮ็ดก็เฮ็ดไป อันนี้แผนกถ่ากิน <laughs> แผนกถ่ากิน แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนก็เอาลูกมา ย่าง ก็ที่ย่าง
จังไดเนาะ
เอ้า เห็นดิ เออ
แล้วหักแล้ว โตปลาหักแล้ว มา
นี่ก็จะไปปูมันเลี้ยงมันดีๆ อยู่ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเป็นอัน เอารถที่แจ๊กเฮ็ดเป็น
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เที่ยวนี้นะ
แล้วก็ปูไว้ที่มันกัน
ไปลุยงานกินข้าว เติมพลังกัน
เรามันแห้งหมดแล้วนะวะ เมื่อคืน เอาบัด จุดก่อนมันกัน
กินง่ายๆ สไตล์บ้านเรา ขาดอะไรตำบักหุ่ง
ง่ายอีหลี
บ้านกินกับข้าว
อันนี้
อันนี้อร่อยสุดของโปรด
น้ำนมข้าว
อันนี้น้ำนมข้าว
น้ำนมข้าว
ทำจากธัญพืชอร่อยที่สุด
น้ำแช่ข้าว
หวานบ่ หวานบ่
หวานมาก
เขาไม่รู้อยู่บ่เนี่ย
หวาน เขากินบ่เบิดบาทเดียวได้นี่ ไม่ว่าที่นี่หา
น้ำนมข้าวนะคะ น้ำนมข้าวใส่น้ำแข็งเย็นๆ แซ่บบ่แม่ป้า สดชื่น
เอาหยิบแล้ว
หยิบแล้ว ออกแล้ว ให้เลยย่างเคยอ่ะ
ไข่ลวก ไข่ลวกกูเดียว โอ้ย
ใส่หัวปลาไปให้หมา
โสภาอีหลีกับข้าวมื้อนี้
จะบ่ถึงหัวอีว่าว่าเนาะ
มานั่งเมียงให้เบิ่งด้วย
เอา
กินโชว์หน่อยสิ
ปลอดสาร ลูกยับมา
โอ้ย ของแท้นี่ล่ะ
เขาไผเขามันเด้อว่ะ
บ่ได้
อยู่ไสก็บ่แฮปปี้ส่ำอยู่นี่
เผาหอมขมเนาะ เป็นเบิดใหญ่อย่างหอมนี่
เอาหน่อไม้
เลี้ยงกันเลี้ยงหลาน
ขี้แก้ว
คนน้อย คนน้อย
บ่ต้องเอามันปล่อยกินแล้วลูกตัวกิน
เป่ากินเราไม่ได้
ผสมเบอร์ดี้
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวขอเวลาไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปงมปลาจ้า
เอา เอา
ล้างดากก็แล้วเพื่อน